จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมา
นัสตาโสถีภวันตุเต
เอาอาหารที่เป็นชุดใส่นู่น
อ๋อดีจ้ะ ดีจังเลย ทำไมเป็น คำแนะนำที่ดีจังเลย ท่านหมอไปรับข้าวสาร
ชุดลงนี่จ้ะ
ข้าวสารคนละถุงถุงถุงแล้วก็มาใส่ มาไว้ใส่บาตร แต่เป็นโอเค
เงินไม่เข้าเลย แบงค์ ลูกน้องยังไม่มีเงินเลย
นมัสการค่ะ
อาจารย์ไม่รู้หรอกข้างนอกลำบากขนาดไหน
ไม่นอนลำบาก แม่ค้าบ่นกันเป็นแถวเลย
แต่ยังไม่ยอมจ่ายเงินเราเลย
นมัสการค่ะท่านอาจารย์ นี่ทำอะไร
ไป ที่
ไปไหน
ที่ ตรงงานนะครับ
ยอดลง โยมไม่ได้ไปวันที่2ติดกฐินใจตรงวันที่4ติดบวงสรวง จังหาโหแน่นจริงๆเลยค่ะ
เสียดาย
เอามาดูละไม่รอด เอามาแล้วจริงๆนะมันก็ดึก ไม่มีปฏิทิน
นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้เขาผิด
26 องค์
เดี๋ยวมาสลับกันเลย เจ้าคุณ อาจารย์ก็ใส่ตู้มา นั่นก็
ถวายอย่างเดียวค่ะท่าน เขียวค่ะ
จะมาไปร่วมงานนะเดี๋ยวไม่ได้โอนนะ ทำไมร่วมงาน รถไม่รู้ว่าอะไรติดแรงทาง ในห้าง ไปด้วยเหรอไปด้วย ยังไม่ได้ไปเลย พอป่ะ พอสายป่ะ พอสายป่ะ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ